จากกรณีที่คุณยายวัย 72 ปีค่ะ ถูกแก๊งทวงหนี้นอกระบบ 4 คน บุกเข้าไปทำร้ายร่างกาย ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่หน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านโชคชัย 4 ค่ะ ล่าสุดพลตำรวจตรีธนันทร รัตนสิทธิภาค ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 4 ค่ะ เปิดเผยค่ะว่า ฝ่ายสืบสวนได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน จนสามารถพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์แก๊งทวงหนี้โหดทั้ง 4 คนได้ คืออายุระหว่าง 25-32 ปีจากนั้นพนักงานสอบสวนได้มีการประสานกดดันไปทางญาติของผู้ต้องหา จนกระทั่งทั้ง 4 คนได้มีการมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้มีการแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจ ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็มีการคิดอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายเขากำหนด แล้วก็ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น โดยพนักงานสอบสวนนั้นได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง 4 คน ไปขออำนาจศาลอาญาฝากขังผลัดแรกโดยท้ายคำร้องค่ะ พนักงานสอบสวนได้มีการคัดค้านการประกันตัว ซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหา ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาบอกว่าทราบตัวเจ้าของเครือข่ายปล่อยเงินกู้นอกระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าเป็นบุคคลที่มีหมายจับของสน.บินบุรีด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ